อ่ะเดินทางครับมาถึงท่านที่เกิดวันคืนกลางพุธพุธกลางคืนครับเริ่มต้นครับ เรื่องงานครับแม่
เรื่องงานนะคะ ในส่วนของงานที่กำลังคาดหวังและรอผลนะคะ
ครับ
ที่จะประสบผลสำเร็จนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีประสบผลสำเร็จค่ะ
ครับ อืม
อ่า เรียกเรียกกันได้ว่างานดี
อืม
จ้ะ
งานดีครับสิ่งที่คิดที่คาดหวัง
กำลังจะประสบผลสำเร็จไปในทิศทางที่ดี
จะสำเร็จเนาะ เยี่ยมเลยฮะอ่าเรื่องเงินบ้างครับวันพุธกลางคืน
เรื่องเงินนะคะ ใช้เงินในส่วนของการปาร์ตี้การสังสรรค์เยอะนะคะช่วงนี้อาจจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีหน่อยจ้า
อืม ครับ
เข้าสังคมบ่อยนะ
ครับสุขภาพครับ
ไปกันต่อในเรื่องของเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพไม่ดีเลยค่ะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ
ครับ ครับ
นะคะ อุบัติเหตุ ความคิดความเครียดนะคะโรคต่างๆเนี่ย
อ่า โรคที่ไม่คาดคิดครับ
ไม่คาดคิดเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้
อ่ะความรักหน่อยแม่ดีไหม
ความรักนะคะ ในส่วนของเรื่องความรักนะคะ ว่าคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะก็ดีค่ะพาอ่าดีวันดีคืนเรียกกันว่าพากันไปฮันนีมูนไป
ครับ อืม ดีวันดีคืน ครับ
happy ไป sweet กันได้ต่อเนื่องเลยจ้า
และเรื่องโชคลาภครับแม่หมอ
เรื่องโชคลาภนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ
ครับ
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ
อืม
เลขนำโชคนะคะ เลขแปดค่ะ
อืม
เลขสี่ค่ะ
ครับ
เลขสาม แล้วก็เลขหกค่ะ
ครับทำบุญเสริมดวงครับ
ทำบุญเสริมดวงนะคะ ก็อยากจะไปให้ไปหมู่คนวันพุธขอพรพระราหูนะคะทำบุญเป็นเลขแปดแปด
ครับ
อืมสังฆทานแปดสิบแปดบาท
ครับ อืม
ทำบุญหยอดน้ำไฟแปดสิบแปดบาทอ่ะ
ครับ
เสริมดวง
และนี่คือชาววันพุธกลางคืนครับ เอาละฮะถึงวันพฤหัสบดีสีส้มครับเรื่องงานครับ
เริ่มที่เรื่องแรกนะคะ เรื่องงานมีโอกาสประสบผลสำเร็จใครที่เป็นเซลล์ทำงานเกี่ยวกับได้ยอดนะคะ
อืม
โอ- โอกาสของท่านมาถึงแล้วค่ะมีโอกาสได้งานใหญ่นะจ๊ะ
อืม ครับ อืม
งานดีค่ะ งานดี
อืม
เรียกได้ว่างานดีธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสประสบผลสำเร็จ
งานดีงานแจ่มนะฮะท่านผู้ชม ใช่
ค่ะ ไปกันต่อในส่วนของเรื่องการเงินนะคะการเงินนะคะ
ครับ
แบกภาระทุกอย่างไว้ที่ตัวเราเลย
อืม
ช่วงนี้หนักหน่อยนะคะ
อืม
แต่ว่า
อืม
ก็จะผ่านไปได้นะคะ ขอให้อดทนสู้หน่อยจ้า
อืม ครับความรักไหนครับแม่
เงินหน่อยค่ะ ความรักนะคะอ่าคนที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ
ว้าว
แต่งงานแล้วมีโอกาสที่จะมีบุตร
ครับ
ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ
มีข่าวดี
อ่า อาจจะพบคนถูกใจในเร็วๆนี้ และเป็นคนที่ดีด้วยจ้า
ครับ สุขภาพครับ
ไปกันต่อในเรื่องของสุขภาพนะคะ
ครับ
สุขภาพนะคะ สุขภาพดี อ่า ไม่มีอะไรที่น่ากังวล แต่ก็แอบห่วงนิดนึงนะคะ การทำอะไรในลักษณะที่ท่าทางเร็วเกินไป ก็อาจจะระมัดระวังนิดนึงนะคะ
ครับ
กล้ามเนื้อกระดูกนิดๆหน่อยๆจ้า
โชคลาภครับ
โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคลาภ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ว้าว
อ่า มีโอกาสมีโชคลาภ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จ้ะ
เลขนำโชคและการทำบุญ
เลขนำโชคเลขหนึ่งนะคะ เลขสี่ค่ะ
อืม
เลขสามค่ะแล้วก็เลขแปด
อืมอืม ครับ
การทำบุญเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะ ทำบุญใส่บาตรนะคะ จำนวน ห้าสิบห้าบาท
ครับและนี่คือคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ